วายมีอะไรวิ่งโผล่มามีผีมายังไง
ลูกป้อมฉันมองไม่เห็นเกาะเราจะชนปะเราไม่ชนใช่ไหม
ไม่ชนไม่ชนเกาะยังอีกไกลแต่มีเรือผีเนี่ย
โอเค
วิในน้ำมันมีในน้ำมีไม่ใช่มีปลาไม่มีข้าว มีอะไรลอยอยู่ก็ไม่รู้อะ <laughs> มันเก็บของได้อะ
อ๋อถังเสบียง
มันเก็บได้ใช่ไหม
เก็บได้เก็บได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่านะกูยิงนะยิง น่ากลัวเหมือน Pirates of the Caribbean
แต่ว่าเป็นเกมของ Pirate of the Caribbean
อ๋อเหรอ
<laughs> ใช่
ว้าย
มันยิงเรือเรา
อีไหน
อีข้างหลัง
แล้วเราจะยิงมันยังไง
ซ่อมเรือกระเทยซ่อมเรือ
ตรงไหน
เอาเรือยังไม่พัง โอ้ยเหี้ยยิงกู
ว้าย อีลำไหนยิงกูวะ
กลับข้างหลัง
ว้ายเรือรั่วแป๊บนึง
เอ้ย
แป๊บนึงกูซ่อมเรือกันไอ้เชี่ย ไม้ ไอ้ห่าถังเก็บไม้อยู่ไหนวะถังอาหารถังไม้
ตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
โอเคโอเค ซ่อมเรือก่อนนะคะ
อ้าย
ต้องใช้ไม้ในการซ่อมเรือ ซ่อมเรือก่อน เดี๋ยวเราจะมาทำอะไรกันเนี่ย
น่าจะเป็น quest ป่ะตรงนี้ เราต้องไปบนเกาะเหรอ เราปกติมันเข้าพายุนะ
เราจะมาเข้าเวททำอะไรกัน
ก็ไอ้ quest อันนี้ไงไอ้ ที่รับมาเมื่อกี้
คือทำอะไรอ่ะ
ภารกิจหลักอะ เนื้อเรื่องเนื้อเรื่อง
ภารกิจ ในเรื่องอันแรกเหรอหรืออะไร
ใช่ใช่เดี๋ยววนเรือกลับเข้าไปในอู่
นี่คือแรกสุดเลยใช่ไหมเนี่ย
น่าจะใช่นะ
มันน่ากลัวขนาดนี้ เล่นก็ไม่เป็น
แต่ฉันไม่แน่ใจอ่ะฉันก็ไม่เคยทำอะ quest เนื้อเรื่องฉันไม่เล่นเนื้อเรื่องเลย
อ๋อเหรอ
อืม
เออก็ดีนะ
วะ
น่าสนุก
ดูมันยิงมายังไกลเลยอ่ะ
ตอนนี้เรือหมุนวนติ้วเวอร์แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราต้องไปตรงไหน
ใช่ใช่ใช่ มันก็เป็นพายุไอ้ตรงกลางเนี่ยเราต้องลองไปดูตรงกลางก่อน
เราต้องขึ้นเรือเราต้องขึ้นเกาะหรือเปล่า
ขึ้นเกาะเนี่ยเดี๋ยวใช่ใช่เดี๋ยวจะไปเทียบท่า
โอเคอ่ะ ไอ้ผีโผล่
อืมยิงผ่านหัวคุก
ให้ฉันช่วยอะไรไหม
เอ่อเตรียมยิงตอบโต้ค่ะ
ยิงอะไรยิงอะไรนะ
ยิงปืนใหญ่ยิงตอบโต้มัน อีข้างๆเนี่ยยิงแล้วแน่
ยิงมาเลยฮะ ยิงไม่ถึงอ่ะ
ยิงไปเลยถ้ายิงได้ยิงเลย ยกกระบอกปืนขึ้นยิงมัน
บง ไม่โดนก็ อัตราหาเกมหลุด กด R มันจุกไอ้ นี่มันโซ่นะคะ นี่นะมึง ไอ้ยิงไงให้โดนเนี่ย ว้ายว้ายกูจะตายกูจะตายว้าย
กินกล้วยกินกล้วยโดดลงน้ำกินกล้วยแล้วโดดลงน้ำ
กระโดดลงน้ำเหรอกระโดดลงน้ำ
กระโดดลงน้ำ
กระโดดลงน้ำแล้วจะตายหาแล้ว ว้ายตัวอะไรวะตัวกูดัชชี่
ซ่อมเรืออยู่ก็ได้
อีเวนตายซะ อีเวนอย่าพูดกูว้ายมันอะไรอยู่จังวะมันจะมาข่มกูฉัน
ซ่อมเรืออยู่เรือไฟไหม้
ว้ายว้ายว้าย
โอ๊ยไปยิงกู
ว้ายนี่เดี๋ยวบอกคุยไปลูกฉันอย่าวิ่งไม่หยุดเลย อยากจะกูก็จะกูไม่พร้อมนะลงน้ำได้ไหมลงน้ำได้หรือเปล่า ไอ้ห่าลงน้ำได้เลยเหรอ ไหวแล้วดำน้ำไม่เป็นละสิเออยิงมันยิงมันยิงมันอีนี่ค่ะอีนี่มันจะฆ่าหนูค่ะ เออมันจะฆ่าหนูมันถึกจังวะ
ถึงมันเป็นบอสอีตัวเนี้ย
นี่เนี่ยกูเฉาะหัวเลยมีหอยรอ
อย่ายิงเรือกู
<laughs> แล้วชี้ระบายเธอมันจะไปจิ้มจิ้มแล้ว
ตีมันไปก่อน เรือกู โอ้ยเรือกู
มึงเลือดกูก็ไม่พร้อม อย่ายิงนะชี่นี่เนี่ยมันตายแล้ว ขึ้นเรือก่อนหอยรอด กำจัดโครงกระดูกกัปตันแล้วบันทึกในเรือ something อะไรวะ
เรือโอ้ย เรือกู
ตรงไหนพังเดี๋ยวช่วยซ่อมโอ้โหน้ำท่วมแป๊บนึงจะตายขอกินหน่อยนะคะขออนุญาตกินหน่อย กล้วยค่ะ กินกล้วยหิวตัวเองค่ะ ว้าย
โอ้ย
อะไรกันนักกันหนาเนี่ยอยู่กันดีๆไม่ได้ใช่ไหม
ซ่อมเรือก่อน
นึงนะ ไม้หาไม้ไม่เจอ
ดีกล่องนี้กล่องกลางกล่องกลาง
ไอ้ห่าเรือจะท่วมอยู่แล้วเดี๋ยวฉันวิทน้ำก่อนแล้วกัน ต้องซ่อมก่อนแล้วค่อยวิท
ฉันอุดให้ก่อน ฉันซ่อมให้เธอทวิตอะไรก็ได้
ฉันวิทน้ำนะอ่ะ หอย มันยิงไม่หยุดเลย
โอ้ยยิงอีกแล้ว
เอ๊ะเราต้องทำยังไงเราต้องข้ามก่อนหรือยังไง เอ๊ะวิทอย่างนี้วิทให้ตายน้ำก็ไม่ลดนะเนี่ย
Thank you for accepting this most adventurous of expeditions. I'm searching for a specific skull.
เดี๋ยวฉันต้องแล่นเรือก่อนทั้งนั้น
โอ๊ย
ปล่อยเรือนิ่งไม่ได้ทั้งนั้นนะ
Crews to embark on this voyage.
โอเคน้ำแห้งแล้ว
Just be aware.
อ้าวอีเหี้ย สมอพังอีดอก
แล้วทำยังไงอะ
Visible to all the other
เดี๋ยวนะ
อุ้ยเชี่ยตัวอะไร
crew.
ซ่อมได้
มาในเรือแล้วเนี่ ย
You might have to fight them off to claim the reward for yourself.
ซ่อมหมอ อ๋อ
อีนี่มันทำอะไร
As soon as you bring the skull of Siren Song to the destination I give you, I will make my presence known.
วุ่นวายปะอีนี่มันยืนบ่นอะไรอยู่ในเรือแล้ววะ
So what are you waiting for?
quest อี ตัว quest
On with the quest.
อ๋อเหรออุ้ยข้างล่างมันมีคนเดินอยู่ด้วยอะ
Oh, and good luck.
เอ้ยเราป้อมกะโหลกแล้วกะโหลกขึ้น
กระโหลกอะไรที่ไหน
ขายได้เงิน ของที่ drop จากบอสเมื่อกี้
แล้วเรือวิ่งไปแล้ว
ขายได้เงินแล้วถอนสมองถอนสมองก่อนถอนสมอง
ว้าย สบาย สบายลงไป
เอากูขึ้นไปด้วย
เราสบายแล้ว อีดอก อีดอก เรือเราจะพังไหมเนี่ย
เอาไปก่อนซ่อมหมดแล้วใช่ปะ
มันก็ไม่มีน้ำรั่วแล้วนะ ลงไปดูใต้ท้องเรือก่อน อ่ะทำไมน้ำมันรั่วอยู่อ่ะ ตรงไหนพะว้ายเรือไฟไหม้
เราต้องมีสักรู
เชี่ยแล้ว
ต่อเอาดำรถเอาดำรถเอาน้ำวิทย์
มึงนะ เอาน้ำจากใต้เรือเอาน้ำจากใต้เรือมาลดได้ไหม
ได้ได้ได้
วุ่นวายมากเลยอ่ะ ไอ้ยังไม่เลิกไหมอีกเหรอเลิกไหมแล้วอะ ยังไงต่อในชีวิตงงมากเลย
อ่ะฉันเอาสมองขึ้นแล้วก็ขับเรือแล่นออกกับตรงก่อน
อ่ะมันยิงก็ไม่หยุดเลยอ่ะ
เราต้อง มันล้อมเราไว้แล้ว
อีดอกมึงต้องเจอกูแล้วอีห่าอีเวน
ยิงมันเลย
อีเวนนี่ตายอ่ะตายห่า
มือซ้ายมือ
ตายสิเวนอ่ะยิงไม่โดนอีกโง่ บรรจุกระสุน มึงอย่าเป็นจุ้ยโก้ไอ้ห่าเอ้ย ยิงไม่ได้แล้ว ถือหนังสือทำไม
พังไปลำหนึ่งแล้ว
กดแท็บ
อีเรือบ้าเรือ
เดี๋ยวแป๊บนึงมันหลุดหาอะไรนะ
เรือจะจมวิดน้ำวิดน้ำ
เวียดนาม
วิดน้ำวิดน้ำ
ว้า ย ว้าย
วิดน้ำไปวิดน้ำวิดน้ำ
แป๊บนึ งเวียดนามกูจะไม่ตายไปเนี่ยโอ้
วิดน้ำ
โอ้เรือจมมีเหี้ยเหี้ยเหี้ย เหี้ย ไอ้ ว้ายเหี้ยเวียดนามเหี้ยเวียดนามเหี้ยเวียดนามเหี้ยกูตายกูตายเบ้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 จมน้ำเหี้ยจมน้ำ เรือกูหายไปแล้ว ทำไมเรือจมมา
มันโดนยิงเราต้องไม่ทัน
แล้วทำไง
รออีนางเงือกเราไปกับนางเงือกอีดอก อีเหี้ย
อีเรือช่วยกูด้วย
อุ้ยของลอยเต็มเลยแล้วป๊อ
ฮะ
เก็บกระสุนก่อนเก็บกระสุนก่อน
เอาตายหาไปแล้วลืม
เนี่ยไอ้ของในเรือเราอีดอก
ไม่ทัน โอเคค่ะมาโผล่เกาะค่ะ นี่จะบอกว่าแอบอัดคลิปนะคะเนี่ย
มันแรงมาก
ครั้งแรกไข่ย่อยวุ่นวายมากอ่ะอันนี้เป็นการเริ่มต้นนะคะเพราะยังเล่นไม่เป็นยังงงๆแต่ที่เล่นเป็นคนสอนดิฉันเล่นอะไรไม่เป็นเลยงงมาก เล่นแต่ tutorial อ่ะโอเคเดี๋ยวเลิกก่อนนะคะไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะกระเทยสวัสดี